อ่านงบกำไรขาดทุนอย่างไรให้ทราบถึงสุขภาพของบริษัทของเราค่ะ สวัสดีค่ะทุกทุกท่านแนนจากเพจ SP Auditing Training นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเรื่องของการดูสุขภาพของกิจการของเราผ่านงบกำไรขาดทุนนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยค่ะแนนอยากจะให้ทุกๆท่านเข้าใจถึงโครงสร้างของงบกำไรขาดทุนก่อนค่ะ งบกำไรขาดทุนนั้นนะคะ ก็เป็นงบที่สะท้อนให้เห็นถึงผลการดำเนินงานของกิจการของเรานั่นเองค่ะ ว่าในปีปีหนึ่งนี้กิจการของเราสามารถทำกำไรหรือขาดทุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โดยเป็นการสรุปว่ารายได้ของเราเท่าไหร่ ต้นทุนขายของกิจการของเราเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารเป็นอย่างไร และสุดท้ายในปีนี้กิจการมีผลกำไรหรือขาดทุนนั่นเองนะคะ เทคนิคในการอ่านงบกำไรขาดทุนนั้นนะคะ ในวันนี้แนนจะนำเสนอ สอง อัตราส่วนด้วยกัน เพื่อที่เราจะได้มาดูว่าผลการดำเนินงานหรือสถานะของกิจการของเรานั้นดีหรือไม่นั่นเองนะคะ อัตราส่วนตัวแรกค่ะ จะเรียกว่าอัตราส่วนกำไรขั้นต้นนั่นเอง หรือว่า gross profit margin ค่ะ ตรงนี้เป็นอัตราส่วนที่สำคัญมากๆเลยค่ะทุกๆท่าน การคำนวณนะคะ จะให้ทุกๆท่านนำยอดขายซึ่งเป็นยอดขายหลักไม่รวมรายได้อื่นค่ะ มาหักด้วยต้นทุนขายหรือต้นทุนการให้บริการ และหารกลับด้วยรายได้หลักนั่นเองนะคะ เราจะได้เปอร์เซ็นต์ออกมา หนึ่ง ตัวค่ะ ตรงนี้หมายถึงว่ากิจการของเราค่ะ เมื่อเราลงทุนในการซื้อสินค้าไปแล้วนั้น สามารถ generate กำไรให้กิจการของเราได้เท่าไหร่นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างสมมุติว่าแนนคำนวณแล้วบริษัทของแนนนะคะ ได้ตัว จี พี rate หรืออัตราส่วนกำไรขั้นต้นอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตรงนี้หมายถึงว่าเมื่อแนนมีการซื้อสินค้านะคะมา หนึ่งร้อย บาท สินค้าของแนน หนึ่งร้อย บาท สามารถก่อให้เกิดกำไรได้ถึง สี่สิบเจ็ด บาทค่ะ ก่อนที่แนนจะไปหักค่าใช้จ่ายในการขายในการบริหารต่างๆนะคะ มีกำไรอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองค่ะ แต่หากอัตราส่วนตรงนี้นะคะ เป็นยอดที่ต่ำค่ะ แสดงว่ากิจการของเราอาจจะมีการบริหารต้นทุนที่ไม่ดีนะคะ เราก็อาจจะต้องไปพิจารณาว่ามีต้นทุนตรงไหนที่สูงเกินไปไหม มีต้นทุนตรงไหนที่บวมหรือไม่ เพื่อไปบริหารจัดการทำให้กิจการของเรามี gross profit margin ที่สูงขึ้นนั่นเองนะคะ อัตราส่วนตัวที่สองค่ะ คืออัตราส่วนกำไรสุทธินั่นเองนะคะ แนนจะนำอัตราส่วนกำไรสุทธิ แต่ว่าเป็นกำไรก่อนภาษีเงินได้นะคะ นำไปหารด้วยรายได้รวมนั่นเองค่ะ เราได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้มาเท่าไหร่ หมายถึงว่ากิจการของเราในภาพรวมนั้น สามารถ generate กำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ หลังจากที่เรานำรายได้หักต้นทุนขาย หักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารทั้งหมดแล้ว กำไรของกิจการของเราสามารถ generate ได้เท่าไหร่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเปอร์เซ็นต์สูงก็จะยิ่งดีถูกต้องไหมคะ นอกจากนี้นะคะในการอ่านงบกำไรขาดทุนค่ะ เราควรที่จะต้องพิจารณาเปรียบเทียบกันเป็นเทรนด์ค่ะทุกๆท่าน อย่างเช่น เราอ่านงบกำไรขาดทุน สอง ปีเปรียบเทียบกันค่ะ ยอดขายเราเพิ่มขึ้นนะคะ มียอดขายที่ growth ขึ้น แต่เมื่อเรามาพิจารณาอัตราส่วนกำไรสุทธิมีแนวโน้มลดลง แบบนี้ไม่ดีนะคะ แสดงสุขภาพของกิจการของเราไม่ค่อยดีค่ะ เมื่อยอดขายเราเพิ่มขึ้น เราอย่าเพิ่งดีใจนะคะทุกๆท่าน ต้องมาพิจารณาถึงอัตราส่วนกำไรสุทธิด้วย ว่าสอดคล้องกับยอดขายที่เพิ่มขึ้นไหม หากสอดคล้องกันแสดงว่าสุขภาพของกิจการของเราเยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกๆท่านสำหรับวันนี้แนนก็ฝากเรื่องการอ่านงบกำไรขาดทุนไว้เพียงเท่านี้นะคะ
แสดงว่า
และเราพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ